ำเตือน มีเนื้อหาชวนขนหัวลุกและไม่สุภาพ อาจไม่เหมาะกับเด็กและผู้มีจิตใจอ่อนไหว ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย และอย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจให้น้องด้วยนะคะ
นี่คือเรื่องที่เล่ากันในหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา หมู่บ้านที่แทบไม่มีใครพูดถึงกันเท่าไหร่ เพราะที่นั่นมีบ้านหลังหนึ่งที่ทุกคนกลัว บ้านหลังนั้นเป็นบ้านไม้เก่าหลังใหญ่ ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางป่า ร่มเงาต้นไม้ล้อมรอบ จนแทบมองไม่เห็นตัวบ้านในตอนกลางคืน ชาวบ้านในแถบนั้นพูดกันว่า บ้านหลังนี้เคยมีครอบครัวอยู่ แต่วันหนึ่งครอบครัวนั้นก็หายสาบสูญไปอย่างลึกลับ โดยไม่มีใครรู้สาเหตุ ตั้งแต่วันนั้นมาก็มีเสียงเด็กหญิงร้องไห้ดังขึ้นทุกคืน บางคนบอกว่าเสียงนั้นเศร้าเสียจนทำให้ขนลุกตามตัว ฝนตกหนัก ฟ้าร้องดังลั่นไปทั่วหมู่บ้านในคืนหนึ่ง ซึ่งก็เป็นคืนที่มีคนกล้าตัดสินใจเข้าไปดูบ้านหลังนั้น ในคืนฝนตกนั้น แสงไฟฉายเล็กๆ เป็นเพียงสิ่งเดียวที่พยายามส่องทางในความมืดที่เต็มไปด้วยฝุ่นและความเงียบสงัด ประตูบ้านไม้เก่าดังเอี๊ยดอย่างช้าๆ เมื่อถูกเปิดออกเหมือนเตือนให้ระวัง ภายในบ้านมองเห็นเพียงเงาและของเล่นเก่ากระจัดกระจายทั่วพื้น บางชิ้นดูเหมือนถูกทิ้งไว้นานหลายปี จู่ๆ ก็มีเงาเด็กหญิงคนหนึ่งวิ่งผ่านมุมห้อง เหมือนกับว่ามีบางอย่างกำลังรอใครบางคนอยู่ เสียงหัวเราะของเด็กหญิงก้องกังวานในห้องนอนเก่าๆ พร้อมกับเสียงฝีเท้าที่เดินขึ้นบันไดไม้เก่าอย่างช้าๆ ตุ๊กตาเก่าตัวหนึ่งนั่งอยู่บนเตียง ดวงตาที่ดูเหมือนจะจ้องมองผู้มาใหม่อย่างไม่วางตา กระจกเงาบานใหญ่สะท้อนภาพลวงตาของเด็กหญิงที่ยืนยิ้มให้กับผู้ที่กล้าเข้าไป เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นใกล้ๆ ว่า ช่วยหนูด้วย แต่เมื่อหันไปก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ประตูบ้านค่อยๆ ปิดเองอย่างเงียบๆ เหมือนจะปิดกั้นไม่ให้ใครหนีออกไป แสงไฟฉายดับลงทันทีเมื่อเกิดฟ้าผ่าดังสนั่น ผู้มาใหม่รู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังเข้ามาใกล้ เด็กหญิงคนเดิมปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าอีกครั้ง พร้อมกับบอกว่า หนูเคยเป็นคนที่นี่ แต่ไม่มีใครจำหนูได้ ผู้ที่เข้าไปในบ้านหลังนั้นพยายามวิ่งหนีออกมา แต่เหมือนกับบ้านจะไม่ยอมปล่อย ทำให้รู้สึกเหมือนถูกตามติดอยู่ตลอดเวลา เมื่อวิ่งออกมาจากบ้าน กลับพบว่าบ้านหลังนั้นได้หายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง ชาวบ้านบอกว่าไม่มีใครจำได้ว่ามีบ้านหลังนั้นอยู่ และไม่มีในแผนที่หรือภาพถ่ายใดๆ แต่ทุกคืนที่ฝนตกหนัก เสียงหัวเราะของเด็กหญิงยังคงได้ยินแผ่วๆ ในหมู่บ้าน และบางครั้งมีคนเห็นเงาเด็กหญิงยืนอยู่ข้างนอกหน้าต่างบ้านของตัวเอง เรื่องเล่านี้ยังคงอยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้น และคนในหมู่บ้านก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งกับบ้านหลังนั้นอีกเลย